โพนบ่บินก็ให้ต่อบินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง เหล่าปลาเด้อค่ะ ลมแห้งคักมื้อนี้ เหมือนลมแรงเลย ลมแห้งคัก เหมือนลมแรงเลย ยุงก็หลาย เอ่อ มาเลาะเบิ่งค่ะ เห็น เห็นช่องอื่นเพิ่นเก็บเนาะค่ะ เคยเห็นว่ามันมีค่ะ ก็เลยเข้ามาเบิ่ง เห็ดขอนเห็ดตอค่ะพี่น้อง หมานๆค่ะหมานๆ มาทันอยู่ มาเก็บนำกันเลยค่ะ มาทันอยู่จ้า ต่อบินจ้ะพี่น้องจ้า โพนบ่บินก็ให้ต่อบินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มันหมานจ้ะมันหมาน สิเอาก้อใดก่อนเนี่ย หลายปานนี้ อันนี้บ่ได้ให้คนอื่นเด้อสิกินอยู่ค่ะ น่าสิ น่าสิได้กินได้อยู่ค่ะ แต่ก่อนเคยมาเก็บ แต่เอาให้คนอื่นมันน้อยค่ะ อันนี้มันหลาย ว่าสิมาแต่หลายมื้อเลย มาเลาะแถวแถวนี้ค่ะ มันหมานจ้ะมันหมาน เห็นเพิ่นเก็บบ่ได้เข้ามา คันเข้ามาก็บ่ได้แก่ปานนี้ซ้ำ มันหมานจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าโยกเยกยังไงก็ขออภัยเด้อค่ะ อันนี้ เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาเลยค่ะ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา เสียงลมแห้งกันได้ก็ขออภัยเด้อค่ะ ลมแห้งอีหลี มันหมานจ้ะมันหมาน เก็บเห็ดขอนเห็ดตอนำกันเด้อค่ะ เก็บออกให้มันโป่งใหม่ ฝนตกมันก็จะได้เกิดใหม่ค่ะ หลังจากเก็บ เก็บเห็ดตอเห็ดขอนแล้วเนาะค่ะ ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดบ่อนเห็ดปวกออกค่ะ แต่บ่เห็นนาสิบ่ทันถึงเดือนออกค่ะ กันยาตุลาจังออกค่ะ น่าสิกันยาเนาะค่ะบ่อนนี้ เคยเอาตั้งแต่ลูกคนโตเล็กๆค่ะ ตอนนั้นมันบ่ได้บ่ได้หกปานนี้เนาะค่ะ อันนี้มันมันหกแห้งเนาะค่ะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว เขามาเบิงเห็นฮอยเพิ่นเอาค่ะ เก็บเห็ดปวกบ่อนอื่นค่ะ แต่ว่าบ่อนนี้นี่เขามาเบิงฮอยเพิ่นเอาอยู่มันน่าสิออกพร้อมกันค่ะ อันนี้บ่เอาดอกค่ะ อันนี้ไม่เอา มาช้าค่ะ มาเลาะเบิงบ่อนที่มาเอาหน่อไม้กิมซุงนำค่ะ มาเอานำเพิ่นไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มรอบก่อนนะคะ งามบ่พี่น้อง เมฆเริ่มพัดมาหลายล่ะบ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่แต่ว่าลมแรงแรงตอนบ่ายๆนี่น่ะฝนน่าสิตกค่ะอือเสียงลม กลับมาฮอดเรือนแล้วค่ะ อันนี้คือเห็ดตอยางเนาะค่ะ ถ้าอ่อนนี่คือว่าแกงได้อยู่ค่ะ ถ้าแก่นี่คือว่าให้เอาต้มซุปประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าเอาแกงมันสิบ่ย่อยเนาะค่ะ เคยแล้ว เคยกินแล้วค่ะ มันบ่ย่อยค่ะ อันนี้แก่แล้ว เห็ดตอยาง ตอม่วงตอข้าวยอมกินได้เนาะค่ะ เราต้องมั่นใจว่ามันกินได้ค่ะ จั่งเราเอามาค่ะ อันนี้ อันนี้ตอยางเนาะค่ะ เสียดาย มันเริ่มแก่ละค่ะ ว่าสิไปหลายมื้อก็บ่ได้ไปเห็นแต่หมู่เพิ่นเก็บในคลิปค่ะ เพราะว่ารู้ว่าบ่นี้มันออกจั่งไปค่ะ ที่จริงบ่ได้ตั้งใจไปเบิ่งเห็ดอันนี้ดอกค่ะ อยากไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกเนาะค่ะ อยากไปเลาะเบิ่งเห็ดปวก พอมีแฮงประมาณนี้ค่ะ แต่กับมันทางเดียวกันค่ะ ก็เลยต้องเบิ่งเห็ดอันนี้นำค่ะ ทางเดียวกันไปด้วยกัน ก็ต้องซ่อมเบิ่งนำค่ะ โอ๊ย แมงขมุม แมงมุม ถ้าโยกเยกจั่งใดก็ขออภัยเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อค่ะ เสียดายเด้ เมื่อแต่ขี้คร้านบ่ได้ออกไปเบิ่ง เมื่อแต่ขี้คร้าน ไปแต่ทาง ทางทาม บ่ได้ไปเบิ่งบ่อนนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็ดของเฮาค่ะ คัน คันอ่อนก็สิแกงอยู่ค่ะ แต่แก่คือว่าต้องต้มซุปเท่านั้นค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ